ามเลยดีกว่าเพราะมันยาว เมื่อสามีตาย ภรรยาประกาศไม่ทำบุญ7 วัน เพราะคิดว่าไม่ใช่หลักการอิสลาม และจะนำเงินส่วนหนึ่งของสามีไปวะกัฟให้มัสยิดที่กำลังสร้างอยู่ แต่ญาติญาติและเพื่อนๆเกรงว่าผู้ตายจะไม่ได้ผลบุญ จึงร่วมกันจัดทำบุญ3 วัน 7 วันกันเอง และมีการวิพากษ์วิจารณ์ผู้เป็นภรรยากันเป็นจำนวนมากว่าสามีตายทั้งทีไม่ยอมทำบุญให้อิหมัมเลยอดกินวงเล็บผมพูดเองนะเนี่ย คือพอหลังจากนั้นก็ไปทำบุญแล้วก็วิจารณ์ผู้เป็นภรรยากันเป็นจำนวนมากว่าสามีตายทั้งทีไม่ยอมทำบุญให้ และครอบครัวนี้ก็เป็นรายแรกที่กล้าหาญไม่ทำบุญให้กับคนตายในมุเกมนี้ อยากให้อาจารย์ฟริดเป็นดีช่วยให้ความรู้ดังนี้ญาติและเพื่อนๆผู้ตายที่หวังดีกระทำการบิดอะห์ใช่หรือไม่และมีความผิดที่ถือว่าเป็นบาปใหญ่หรือไม่และคนที่ไปกินบุญเมื่อได้รับเชิญบาปหรือไม่ ผู้สองผู้ประนามหรือนินทาผู้เป็นภรรยาผู้ตายจะมีโทษอย่างไร สามอยากให้อาจารย์เล่าการจัดการของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อบ้านผู้ตายในสมัยของท่านพร้อมหลักฐานเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจอย่าซา อะไร อะไรคอยรอนขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนอ้าวก่อนตอบผมให้เวลาสัก5 ทีโทรไปบอกโต๊ะอิหมัมให้ฟังไว้เปิดทีวีมุสลิมเพราะโต๊ะอิหมัมคนไม่ค่อยรู้นะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกตุนนงตุนหน้าอะไรดักกินบุญอย่างเดียว โทรไปแต่เป็นญาติว่าอิหมัมเปิดทีวีมุสลิมสินะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยกันเดี๋ยวอิหมัมฟังก่อน นะเดี๋ยวอาจารย์ฟริดเฟนดี้เขาจะตอบปัญหาให้เอาเชิญครับอาจารย์ครับผมไม่เกี่ยวครับ
ก็คือจะจับความได้ว่าสามีตาย แต่ภรรยาเนี่ยไม่ยอมทำบุญ3 วัน 7 วัน
ใช่
จะต้องการที่จะเอาทรัพย์ของสามีเนี่ย
ไปทำวะกัฟ
เอาไปทำวะกัฟเอาไปทำซอดากอฮ์ยาริยะห์
แต่นี้ว่า
ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาต่อหญิงม่ายคนนี้ด้วย
หญิงมากคนเนี้ยนะ
ที่แม้สามีจากไปแล้วนี่ก็ยังพยายามที่จะยืนหยัดบนคำสอนของศาสนาทำอย่างดีที่สุดให้กับสามีถึงแม้ว่าจะจากกันแล้วเนี่ย สิ้นสภาพ ขาดเขาเรียกว่าขาดจากการเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ตามบอกว่า
ใน
เวลาตายแล้วนี่
จบละ
ไม่ต้องหย่านะจ๊ะนะมา
จบไปแล้ว
ของอิดดะ4 เดือน 10 วันแต่งใหม่ได้ ไม่ต้องหย่านะ แต่เอาละถึงแม้จะตายจากกันแล้วนี่ก็อยากทำในสิ่งที่ดีถ้าเราถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้กับคนที่เรารักที่ตายจากไป
ครับ
บนคำสั่งคำสอนของศาสนาไอ้ที่มีตัวบทหลักฐานรับรองอย่างชัดเจนน่ะทำไอ้ที่สาเอาจะได้ไม่ได้อะไรกองไว้กองไว้ เพราะงั้นถามว่าเอาทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์มีตัวบทหลักฐานไหม
มี
ขอดุอาให้มีตัวบทหลักฐานไหม
มี
มีทำไมอ่ะหลักฐานอย่างชัดเจน
ถ้าทำบุญ3วัน 7วันหลักฐานมีไหมมีที่ไหนที่วัด ครับชัดชัด
เอาอย่างนี้ก่อนเรื่องของตัวบทหลักฐาน เรื่องของการทำซอดะกอฮ์เนี่ยทำซอดะกอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะบอกว่าอิซามาตับนุอาดามะอินกอตอามาลุฮูอิลลามินซะลาซินเวลาลูกหลานอาดัมมนุษย์ตายลงไปเนี่ย งานขาดเลยเหลือ3ประการที่ยังส่งผลถึงคนตายอยู่ก็คือ1ซอดะกอฮ์ยาริยะห์ แล้วก็2อิลมุนยุนตะฟะบิฮิยุนตะฟะอูบิฮิความรู้ที่เป็นประโยชน์หรือวะลาดุนซอลิฮุนยัดอูละลูกที่ซอและขอดุอาให้
อย่างประโยชน์ ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผู้ตายได้ทำแล้วผลเนี่ยไปถึงผู้ตายด้วย แต่นี้คนตายไม่ได้ทำแต่คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
ไม่ได้ครับ
จะทำให้ปัญหาว่าจะทำให้จะทำอะไร ในยุคของนบีเนี่ยเขามีการตายกันไหมมี
มี
แล้วเขามีพ่อมีแม่มีสามีภรรยาเขามีคนที่รักตายกันไหมมีเอ้าแล้วเขาเวลาเขาจะทำอะไรให้เขาไม่ได้ทำโดยพละการนะนึกอยากจะทำอะไรก็ทำไปหานบีไปถามนบีนบีเนี่ยฉันจะทำอย่างนี้ได้ไหมอิฟตุลิตัตอุมมีแม่ของฉันเนี่ยตายกระทันหัน
มี
คือ อะไรล่ะไม่ได้ เจ็บกระเสาะกระแสะอะไรดูมีเหตุอะไรกับเรา อยู่ๆก็ไม่หายใจซะอย่างนั้นแหละ
ปัจจุบันทันด่วนตายเนี่ยอย่างโรควะทุรยีเนี่ยเร็วๆเนี่ย
ใช่
ครับ
แม่ของฉันเนี่ยตายกระทันหันก็มาถามนบีว่าเราตะกัลละมัตตะซอดะกอฮ์ถ้าฉันคิดว่าถ้าเธอพูดได้นะเธอจะทำซอดะกอฮ์ ก็ถามนบีว่าแล้วฉันจะทำซอดะกอฮ์ ซอดะกอฮ์อันฮาฉันจะซอดะกอฮ์แทนเนี่ยทำซอดะกอฮ์แทนให้แก่แม่เนี่ยได้ไหม
ครับ
ไปถามนบีนบีบอกเอาทำซอดะกอฮ์
เชิญ
ได้อย่างเงี้ยเอาซอดะกอฮ์มีตัวบทหลักฐานไหม
มี
มีเอาเรื่อ
ครับ
งทำฮัจญ์แทนมีตัวบทหลักฐานไหม
มี
มีทั้งเป็นและตายนะ
ครับ
ในกรณีที่เป็นสมมติว่าเอาพ่อเราเนี่ยแก่มากเลยไปไม่ไหวแต่ตังเยอะ แต่ร่างกายไปไม่ไหวแม่นี่แก่มากร่างกายไปไม่ไหว อย่างกรณีของหญิงคอสอัมมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกรณีนี้
ตระกูลข้อสาม
จะไปทำฮัจญ์แทนพ่อ พ่อนี่แก่มากเลยงอมเลย ก็มาถามนบีฉันจะไปทำฮัจญ์แทนพ่อได้ไหมนบีก็บอกเอาเลย ไปทำฮัจญ์แทนคือที่มีตัวบทหลักฐานเนี่ยเวลาพี่น้องทำตามที่มีตัวบทหลักฐานเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
ได้ไหม
ได้
มีตัวบทหลักฐานรับรองแล้วก็สบายใจใช่ไหมเพราะงั้นเอาทรัพย์ของคนตายเนี่ยเอาไปทำซอดะกอฮ์แทนเขาซะ
ครับ
ไปบริจาคไปอะไรแต่อะไรแต่นี้บางคนก็เร่งแร่แปรธาตุอีกแล้วอาจารย์อามัด ก็นี่ไงทำอาหารซอดะกอฮ์อาหารแหม แต่เอาให้ได้ใช่
จะเอาให้ได้จะกินให้ได้ว่างั้นเถอะ
คือจะกินให้ได้เรื่องของการซอดากอ
จะกินให้ได้เรื่องจะกินนี่ยุ่ง
กับเรื่องของการทำบุญ3 วัน 7 วันเนี่ยมันต่างกัน เพราะไอ้ทำ3 วัน 7 วันเนี่ยฮุกกลมเรื่องกำหนดวัน3 วันทำ7 วันทำ40 วันทำครบ 100 วันทำ
100 วันทำ แล้วก็พิธีกรรมอีกเยอะแยะ
แล้วไม่ใช่ทำนี่ไม่ได้หมายความว่า เชือดวัวแล้วก็แล่เนื้อแล้วก็เอาไปแจกเขานะ เปล่านะ
มาต้องอีลาฮัดรติน
มีพิธีกรรมด้วย
เฮ้ย อิวเฮ้ยอิว แม่ก็เตะเนาะลอยกันแล้ว
ทำอย่างเงี้ย พอ3 วันมาแล้วอิลลอฮ์อะไรก็จะ
อิว เฮ้ยอิวเฮ้ยอิวเฮ้ยอิว
จบก็กลับ กินเสร็จกลับ พอ7 วันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอิว มา
แหมจะทำไม
นี่เอา เนียนกันนะว่ากันเนี่ยแต่ก่อนผมก็ฝากท้องไว้อย่างนี้แหละ ส่วนมากมาระยะหลังนี่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเหลือ3 วันโอ้
ถามว่าไอการกระทำอย่างเนี้ยมีหลักฐานไหม
ก็ที่วัดเนี่ยผมบอกแล้วไง
อาจารย์นมัด เดี๋ยวเขาเถียงหัวชนฝาเลยเขาบอกมี
อะไร
นบีเองก็ไป กินอาหารที่บ้านคนตายเมียคนตายมาเชิญไปกินอาหาร
อ๋อเหรอเอาอาจารย์ว่าไป
คือ อย่างนี้ เขาเอาหะดีษที่ ต่อเติมสอดไส้เนี่ย เอามาตบตา
หมกเม็ด
หมกเม็ดเอามาโกหกชาวบ้านเขา เพราะว่าเรื่องจริงๆของหะดีษบทนี้มีอยู่ในบันทึกของสุนันอบีดาวุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปยะนาซะห์แล้วก็ไปฝังศพ พอไปฝังศพคนคนหนึ่งเรียบร้อยแล้วพอระหว่างทางก็ดาอีอิมรออะติน ในตัวบทหะดีษบอกว่ามีตัวแทนของหญิงคนหนึ่งมาเชิญนบีไปที่บ้านไปรับประทานอาหารซึ่งไม่เกี่ยวกับคนตายเลยแต่นี้ พอนบีไปถึงที่บ้าน อาหารถูกนำมาวาง วะวะดอยาดะฮูอะลัตตออามนบีก็ หยิบอาหารมากินซอฮาบะห์เห็นนบีกินอาหารก็กินด้วย ก็กินอาหารเนี่ยเขาก็เอาเหตุการณ์ตรงนี้ ในสุนันอบีดาวุดตรงนี้เอามาเป็นหลักฐานแต่เวลาเอามาเป็นหลักฐานเนี่ยเขาไม่ได้เอาอย่างต้นเรื่องที่ผมว่าเนี่ยมา <coughs> เขาเติมหะดีษ เขาเติมหะดีษ
ครับ
เติมหะดีษเก่งนะกล้านะ ใจถึงนะลงทุนเติมหะดีษทำไมอ่ะจากคำว่าดาอีอิมรออะตินมีตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งมาเชิญนบีไปที่บ้านไปกินอาหารซึ่งไม่เกี่ยวกับคนตาย เขาจะทำยังไงที่ให้เกี่ยวกับคนตาย
จะกินให้ได้
จะกินให้ได้เขาก็เติมอักษรไปดาอีอิมรออะติฮี ก็มีตัวแทนของภรรยาเพราะอิมรออะติฮีภรรยาของคนตาย
ก็คือผู้ตาย
มาเชิญให้ไปกินอาหารนี่ไงตัวบทหลักฐาน
ใส่เขาเรียกว่าสรรพนาม
ใช่
ใส่ถ้าเป็นภาษาอาหรับเรียกดอเมร ใส่ดอเมร
ใช่
ระยะกลับไปที่คนตาย
ใช่ เป็นการเติมหะดีษเพื่อที่จะลากให้เข้ากับเรื่องจะกินให้ได้ถึงขนาดลงทุนเติมหะดีษเนี่ย
แล้วตัวบทแท้ๆมีไหม
ไม่มี
โอ้โห
เอาไม่เชื่อนี่เอาผู้รู้เยอะแยะเนี่ยฟังผมอยู่เนี่ย
อืมอืม
เอาไปตรวจสอบที่ในสุนันอบีดาวุด
อืม
ดาอีอิมรออะตินหรือดาอีอิมรออะติฮี
อืม แม่จะกินให้ได้ เออ
ทำมีแล้วให้มาเตะตูดอาจารย์อามัด
ก็มีผมบอกว่ามีแต่ไปหาเจ้าอาวาสนะ ถนัดเลยเจ้าอาวาสบอกว่ามีเลย เนี่ยพี่น้องครับแล้วก็เป็นอย่างนี้จะกินกันให้ได้
เพราะฉะนั้น ภรรยาของคนตายเนี่ย ยืนหยัดทำในสิ่งที่มีตัวบทหลักฐานยืนยันไม่เอาทรัพย์สินของคนตายไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทำแล้วอุทิศผลบุญอย่างเงี้ยไม่มี
ครับ ครับ ไม่มีในอิสลาม
แต่ทำแทนน่ะมีตัวบทหลักฐานซอดากอฮ์แทนน่ะมีตัวบทหลักฐานถูกต้องแล้ว
เขาบอกว่า ครับเป็นครอบครัวนี่เป็นรายแรกเลยนะที่กล้าหาญอย่างนี้ท่ามกลางผู้คนที่นินทาเนี่ยแล้วอาจารย์ครับแล้วก็เขาบอกว่า อย่างเนี้ยมันจะเป็นยังไงอาจารย์เอางี้ไอการกระทำเนี่ยถือว่าเป็นบิดาไหมที่ยังจะฝืนทำ3 วัน 7 วัน
เดี๋ยวนะ ต้อง
ทีละเปาะ
สำหรับ สุภาพสตรีคนนี้ที่เป็นภรรยาเนี่ยยืนหยัดบนคำสอนของศาสนาแม้จะให้คนทั้งมุกเกมสาปแช่ง
ครับ อืม
ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ผู้ที่ยืนหยัดเนี่ยลงนรกได้เพราะ
แล้วถ้ามีใครบอกว่า ผู้หญิงคนเนี้ยไม่อยู่แบบญะมาอะห์ ไม่ยอมอยู่แบบญะมาอะห์อย่างที่นบีสั่งไว้ ไม่ฟังคนนู้นเป็นโดยสังคมโดยรวม
แหม
และอย่างนี้จะฮารามไหมเขา
เนี่ยคำว่าญะมาอะห์เนี่ยพวกเราเข้าใจกันผิดใช่ไหมล่ะ
เออ
คือถ้าไปอยู่ในวงที่เขาทำชิริกไปทำไมทำชิริกกับเขาเลย
เออเออ
เดี๋ยวไม่งั้นมันไม่ญะมาอะห์กับเขาเขาทำบิดอะห์ก็ไม่ต้องทำบิดอะห์กับเขาเลยเดี๋ยวมันไม่ญะมาอะห์นบีบอกว่าอะลัยกุมบินญะมาอะห์วะลากุนตะวะฮดัก
เออ เออ ไม่ใช่ อืมอืม
นบีสั่งนะให้อยู่กับญะมาอะห์ถึงแม้ว่าจะเพียงลำพังเอาเพียงลำพังคนเดียวแล้วไปญะมาอะห์กับใครอ่ะ
อืมอืม
เพราะคนที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ใช่มีแค่คนในกำปงนั้น
อืม
ญะมาอะห์กับผู้ที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์โอ้โหขโยงหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
บรรดาผู้ที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์เราเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยเราถือว่าเราได้ญะมาอะห์แล้ว
อืม
แต่ถ้าคนในญะมาอะห์เนี่ยทำชิริกกันทั้งกำปงเราไม่ทำชิริกกับเขา
อืม
นั่นแหละเราได้ญะมาอะห์แล้ว
ครับ
ญะมาอะห์ไงญะมาอะห์กับคนที่ยืนหยัดไม่ใช่ไปญะมาอะห์กับคนที่หลงผิด
ครับ อืมแล้วก็ถามว่าอย่างญาติญาติและเพื่อนๆผู้ตายที่หวังดีเนี่ยถือว่าที่มาทำ3 วัน 7 วันเนี่ยบิดาไหมครับอาจารย์ครับ
คือเดี๋ยวก่อนนะความรู้ของคนเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
คนที่ไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตา
อืม
คือเราจะไปตำหนิทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่า ในสังคมเนี่ย ถ้าประชาชนโง่นะปกครองง่าย
อืม นี่อาจารย์กำลังจะพูดว่าผู้นำผิด
นะ
ผู้นำน่ะไม่ถูกว่างั้นน่ะ
ผมพูดเนี่ยทุกระดับนะ
ทุกระดับมาว่ากันเนี่ยผู้นำผิดผู้นำกำปงเนี่ยผิด
คือไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะ
งั้นสรุปแล้วไอ้พวกลูกหาบก็พ้นเนี่ยหรือยังไงอาจารย์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปทีละขั้นก่อน
ครับ ทีละขั้นผมจะซักแล้วเอา
คือถ้าในกรณีที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเข้าใจผิดหรือเขาไม่มีความรู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการเขาทำผิดยันตายเนี่ยเขาไม่มีปัญหาละ
ก็อย่างเอาเนี่ยอย่างเนี้ยเขาไม่ฟังเราเลยไงเอาละนิดนึงอาจารย์
เดี๋ยวนะ
อ้าว
ทีละขั้นถ้าไม่รู้เลย
ไม่มีใครมาบอก
ไม่มีใครมาบอกเลยเพราะว่าพื้นฐานเลยเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามากุนนามุอัซซิบีนะฮัตตานะบะอัซรอซูลาอัลลอฮฺไม่เอาโทษจนกว่าจะมีผู้ที่ไป บอกกล่าวซะก่อนหรืออย่างในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ารูฟิอาอัลอุมมะติอานิลคอตะวะนิสยานวะมัสตุกริฮูอะลัยฮิการกระทำของบ่าวที่เกิดขึ้นจากความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการการหลงลืมหรือการถูกบังคับนี่อัลลอฮ์ไม่เอาโทษเพราะงั้นก็ต้องกันคนบริสุทธิ์อันนี้ไว้ก่อน
เอาเคลียร์ไว้ก่อนตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา
ไม่มีใครไปบอกเลยว่าที่ทำเนี่ยมันผิดนะบอกเขาทำกันมาอย่างนี้นะแล้วก็ทำตามกันมาเนี่ยผิดยันตายอย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่ถามว่าณวันนี้มีคนบอกกล่าวท่านหรือยัง
มี
เดี๋ยววงเล็บไว้หน่อยเผื่อจะ
สมมุติว่ามี
ไม่คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยรู้เลยตก
อาจารย์ ผมคิดว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยนะอาจารย์
เผื่อไว้สัก
แม่ใครมันจะอยู่ใน
นิดเดียว
ป่าในเขาแต่มัน จนไม่เอาไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมัน
เอานะ
เอาสมมติเมื่อมีเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาให้เปอร์เซ็นต์หนึ่ง เอาว่าสมมุติว่าผู้หญิงคนนี้เขาบอกแล้วว่าเนี่ยมีการบอกมีการกล่าวแจกไม่ฟังไม่ฟังฉันไม่เอาผู้นำฉันเป็นอย่างนี้จะบาปไหม
ดื้อกับคำสอนของอัลลอฮ์
ดื้อตาใสเนี่ยไม่ฟังด้วย
ของมีหลักฐานไม่เอา
อย่างกับเมื่อไม่กี่วันนี้มีจะมาตับลิกโทรมาหาผม
ครับ
โอ้โหกระจายเอ๊ะ หนังสือเล่มเขียวถูก อธิบายให้ฟังเอ๊ะไม่ฟังไม่ดูไม่ดูดูรายการไม่ดู ผิดไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาจะว่าเขาไม่รู้ ผิดไหม
คืออย่างนี้สิอย่างนี้ คนน่ะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกลักษณะของคนไว้เนี่ย ถ้าคนมุมินจะไม่มีลักษณะอย่างนี้ ถ้าประเภทที่ว่า ถูกผิดไม่รู้กูตะแบงไว้ก่อนนั่นคือหนึ่งในลักษณะของมุนาฟิก
มุนาฟิกอย่างที่อาจารย์เกิดตอนต้น
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คืออะไรอิซาคอซะมะฟะญะระเมื่อโต้เถียงเมื่อมีกรณีพิพาทยังไงก็ตะแบง คือ กูถูกอย่างเดียว กูต้องหัวชนฝาแหละ
คือทั้งที่ผมพยายามชี้แจงนะอาจารย์
นี่ระดับชาวบ้านนะ
นิดหนึ่งว่านี่ หัดยา ถ้าหัดยามีกุรอานหะดีษมาถูกต้องเนี่ยผมยอมรับโอ้ยฉันเรียนมา แวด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 
ตอนนี้ประเภทรู้และ
จะเอาไว้ล่ะเดี๋ยวจะได้ให้เขาโทรหา
โอ้โหผมร้อนหูมาหลายรอบแล้ว ร้อนหัวมาหลายรอบแล้วแล้วช่วงหลังนี่ไอ้เจ้าแม่มัสสุรี
อืม
หายไปเลยนะ
อืม มัสสุรีอ่ะ
<laughs> ไม่ค่อยได้โทรมาเจ้าแม่มัสสุรีมาเข้าสิง
คงมัสสุรีออกไปแล้วมั้ง
ฮะ
ออกไปแล้ว
เอ้าอย่างในกรณีถ้าสมมุติว่า
อ้าวต่อ อืม
รู้
อืม
ได้ยินได้ฟัง แต่ยังตะแบง
อืม
อันนี้รับเต็มๆเลย
อืม
และประเภทอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ระดับชาวบ้านผมว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ดื้อ
อืม
เพราะไม่มีความรู้ เพราะคนยิ่งรู้เนี่ยพอเอาอารมณ์เป็นใหญ่แล้วช่องหลบแล้วหาหลบแล้วอย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละ
คือชาวบ้านบางคนเขาก็กำลังอยู่ในช่วงศึกษากำลังรับฟังอยู่เฮ้ยมันก็พูดมีเหตุผลเหมือนกัน
ครับ
เป็นงั้นแทนที่เนี่ยอย่างเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยสามีเขาตายถ้าสมมุติว่าลูกเขากำลังเล็กๆอยู่ก็เป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมแทนที่จะเข้าไปช่วยเหลืออะไรแต่อะไรกลับจะไปจ้องกินเขาอีกอะไรแต่อะไรประมาณเนี้ย
ประเภทคนรู้ใช่ไหมคนรู้กูจะทำให้ได้อะพอจะทำให้ได้นู่นไปหยิบหะดีษตอวุสมานู่น
จะทำให้ได้ อะไรล่ะ
หะดีษตอวุสที่บอกว่าคนตายนี่จะถูกทรมานในหลุมศพนี่7 วัน
อ่า
วะกานูยัสตะฮิบบูนะ
อ่า
แล้วพวกเขาชอบที่อะไรอายติมูนตะอามชอบที่จะให้อาหาร
ทำอาหารเลี้ยง อืม
กับไอ้ทำอาหารเลี้ยงเนี่ยคนละเรื่องกันนะ
อืม
และไอ้ที่เราทำมันนั่งรวมกันที่อย่างเละ คนละเรื่องกันนะตอวุสเขาทำอย่างนี้เหรอ
อืม อืม
อ้างเลอะเทอะนะ อ้างเขาแต่ทำไม่เหมือนเขาเพราะงั้นไอ้ที่ทำกันเนี่ยมันไม่มีนะ
ครับ อืม
จะมีก็ที่ไหนนะที่ว่าเนี่ย
เอาทั้งที่รู้อาจารย์ว่ามันเป็นบิดอะห์ว่านบีไม่ทำแต่จะทำ
โน่น
เอาละ รู้แล้วรู้แล้วว่า นบีไม่ได้ทำซอฮาบะห์ไม่รู้จักแต่มันของดีก็จะทำจะผิดไหม
คือดีเราคิดเองไง
อืม
มันไม่ใช่ดีอย่างที่ศาสนาสอน
ครับ
ถ้าดีอย่างศาสนาสอนเนี่ยถามว่ามีหรืออย่างดีแล้วนบีไม่ได้บอกอ่ะ
หรือจะไม่มั่นใจในนบี ไม่มั่นใจเหรอ
มีไหมของดีที่นบีไม่บอกอ่ะ
ไม่มั่นใจในการกระทำของนบีเหรอถ้าถามงี้ไปไม่เป็นกัน
เพราะงั้นมันเราคิดเองเราทึกทักกันเองแล้วเราสาจะดีแล้วเอาความรู้สึกของเรามาเป็นตัวตั้งอย่างเหมือนอย่างเงี้ย กูจูไม่ทำเมาลิดไม่รักนบีไงไม่ทำเมาลิด เรากำหนดพิธีความรักของเราเองแล้วก็ไปตำหนิคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ถูกคนที่เขายืนหยัดบนศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย
ใครไม่ออกดะวะ3 วันแกนี่ไม่ใช่พวกดะวะ น่ะเล่นแค่ละเล่นแค่ละ
เพราะงั้นสำหรับ
เล่นแค่ละ เวลาโดนเล่นกันไปมั่ง <laughs> รับไม่ได้สั่น
สุภาพสตรีท่านเนี้ยนะ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตา แล้วก็ขอให้ประคับประคอง แล้วก็ยืนหยัดบนศาสนาของอัลลอฮ์บนตัวบทหลักฐานที่ถูกต้องเพราะเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยในการที่จะไปเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ทำไมรู้ไหมเพราะอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามู คือคนที่จะเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยนะไม่ใช่แค่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สวรรค์เลยไม่ใช่ซุมมัสตะกอมูจะต้องอิสติกอมาด้วยจะต้องยืนหยัดด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วยืนหยัดแล้วขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาแล้วก็อย่าเลี้ยวไปซะก่อนอย่า ทนแรงเสียดสีไม่ไหวเอาก็เอาแล้วจะ3 วันกี่วัน7 วันอะไรต่ออะไรเอา
อันนี้ผมตอบไม่ได้หรออาจารย์ขอหลักฐานสั่งห้ามทำบุญ3
นะ
วัน 7 วันหน่อย
ผมว่าชาวบ้านถาม
จะให้ผมตอบไหม นั่นน่ะสินั่นจะให้เปรียบเทียบให้เขาฟังอ่ะ
ถ้าคนรู้ เขาไม่ถามคำถามอย่างนี้หรอก
ครับ คือนิดนึงนะท่านพี่น้องดีมากเลยที่ถามมาเนี่ยขอหลักฐานสั่งห้ามทำบุญ3 และ 7 วันด้วย คือตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ ซอฮาบะห์ก็อยู่ด้วยเนี่ยถามว่ามีคนตายไหม มี และถามว่านบีทำไหมทำบุญ3 วันและ 7 วัน ถ้าดีต้องนบีทำและอย่าลืมนะนบีบอกว่าให้ระวังอุตริกรรมนะที่มันจะเกิดขึ้นกับศาสนา เพราะการที่นบีไม่ทำ3 วัน 7 วันนั่นแหละคือคำสั่งพี่น้องครับผมเหมือนกับสิ่งอะไร สิ่งที่เวลานบีสั่งให้กับคนที่ตายไปเนี่ย คนที่ตายไปแล้วเนี่ยสั่งให้คนเป็นทำไงมีนี่ซอดะกอญาริยะใช่ไหมซอดะกอญาริยะเขามีไหม3 วัน 7 วันมีไหมเขาทำอีกเยอะแยะเลยที่นบีสั่งไว้ที่ว่า ฉันจะทำดีกับพ่อแม่พ่อแม่ฉันตายไปแล้วมีอะไรบ้างโอ้โห มีอะไรซื้อไอ้อะไรนะซื้อไอ้สิ่ง เรื่อง มุสฮับเกี่ยวกับเรื่องกุรอานขุดบ่อให้น้ำอะไรแต่อะไรโอ้โหเยอะแยะที่นบีบอกไว้แต่มีไหมไอ้3 วัน 7 วัน พี่น้องก็อาจจะบอกว่าอะไรมีไหมสั่งห้ามอ้าวผมตั้งคำถามละหมาดมักริบมีกี่รอกอัต3ถ้าผมจะทำ4เนี่ยพี่น้องจะว่าไง พี่น้องจะบอกเฮ้ยใครก็ทำละ4ทั่วโลกไหนหลักฐานห้าม เพราะการที่นบีทำ3นั่นแหละคือหลักฐานว่าใครจะมาทำ4ไม่ได้ นั่นแหละหลักฐาน ว่าละหมาดมักริบก็คือ3จะมาทำ4ไม่ได้แล้วถามว่าไหนหลักฐานห้ามมีไหมไม่มีแต่หลักฐานที่มีก็คือนบีทำ3ไหนหลักฐานห้ามทำ4ไม่มีงั้นพี่น้องก็ละหมาดมักริบ7 รอกอัตไปเถอะเชิญนะ
อาจารย์อะห์มัด
ครับ
อย่าไปซีเรียสกับคำถามอย่างนี้
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสแต่ให้เปรียบเทียบ
ทำไมรู้ไหม เพราะชาวบ้านถาม
ครับเข้าใจ
เพราะชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ ขอหลักฐานสั่งห้ามทำบุญ3 วัน 7 วัน
ครับ
เนี่ยคำถามชาวบ้านถาม ถ้าคนรู้ถามอ่ะนะ เอาชะฮาดะห์ประกาศนียบัตรกลับไปคืนโรงเรียนเขาซะ เพราะไอ้ที่เรียนมันไม่ได้ใช้ไง ทำไมอ่ะ คือถ้าคนเรียนเนี่ยเขาจะรู้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเพราะอัลอัสลุฟิลอิบาดาตอัตตะฮรีมนี่คือหลักเกณฑ์ทางวิชาการถ้าคนเรียนไม่รู้หลักเกณฑ์ทางวิชาการแล้วเป็นผู้รู้ได้ยังไงมันจบมันได้ยังไงอ่ะ ผมว่าเนี่ยชาวบ้านถาม ถ้าเป็นผู้รู้เนี่ยเขาจะไม่ถาม ไหนมีหลักฐานสั่งห้ามทำบุญ3 วัน 7 วันไหมเพราะอะไรล่ะเพราะถ้าในกรณีจะทำเป็นอิบาดะห์เนี่ย รากฐานของการทำอิบาดะห์เนี่ยถ้า ไม่ใช้อย่าทำฮาราม
อืม
จะมาคิดทำนู่นเองคิดทำนี่เองคิดทำนั่นเองคิดทำนี่ฮาราม
สมมุติว่า
นั่นแหละจะละหมาดมักริบ7 รอกอะตอะ ฮาราม
อืม ได้ไหม
ไม่ได้
หลักฐานห้ามมีไหม
อัลอัสลุฟิลอิบาดาต รากฐานเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของอิบาดัตเนี่ย ถ้าไม่ใช้ทำไม่ได้ฮาราม
เชื่อไหมอาจารย์แต่ก่อนเนี่ยผม
แต่ว่าในทางตรงกันข้ามอัลอัสลุฟิลอาดาต เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปเนี่ยทำไปเถอะทำไมมีหลักฐานห้าม อาจารย์อามัดอยากกินน้ำเปล่าๆหรือเอาชาจีนมาใส่หน่อยนะ หรือเอาชาจีนผสมกาแฟนิดๆหรือเอาไปเลยถ้าไม่มีหลักฐานห้ามแต่ถ้าเอาบรันดีมาเหยาะหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเจอคำสั่งห้ามแล้วอย่างนี้ไม่ได้เพราะงั้นถ้ารากฐานที่เกี่ยวกับเรื่องดุนยา ทำไปถ้าไม่มีหลักฐานห้ามเพราะงั้นเรื่องดุนยาต้องถามว่าห้ามไหมเนี่ยจะเอาบรันดีเหยาะผสมน้ำเนี่ยมีหลักฐานห้ามไหมเรื่องดุนยาต้องถามว่าห้ามไหม
อื ม
แต่เรื่องศาสนาต้องถามว่าใช้ไหม
แค่นั้นเอง
เพราะงั้นผมนึงบอกว่าชาวบ้านถามถ้าผู้รู้ถามแล้วก็ ไม่มีพื้นฐานทางวิชาการนี่กลับไปเรียนใหม่นะ
แล้วก็ผู้ประนามหรือนินทาผู้เป็นภริยาผู้ตายจะมีโทษอย่างไรอาจารย์
อ๋อแน่นอน
เอา
บาปใหญ่
บับใหญ่เลยนะ
กะบาเอสเรื่องของการ
เรียนก่อน ส่วนมากคนจะเรียนก่อนผมแนะนำ คือญาติพี่น้องฝ่ายนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้อะไรอาจารย์
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องได้เรียนเนี่ยได้ฟังอย่างเงี้ยแล้วก็พิจารณาเอา ผมยังยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดมันมีหลักฐานมานี่คงไปไม่รอดแล้วนะครับถ้าเป็นผู้รู้เนี่ยคงไปไม่รอดแล้วพอไม่มีหลักฐานทำปุ๊บไหนหลักฐานห้าม ไม่มีสรุปแล้วยอมรับตัวไม่มีใช่ไหมหลักฐานทำบุญ3 วัน 7 วันถึงได้ขอหลักฐานห้ามจากผมเนี่ยใช่ไหมคงไม่มีแล้วไปไม่รอดใช่ไหมพี่น้องครับอย่าว่างงุนงี้เลย ที่ผมกล้าบอกว่าถ้ามีหลักฐานซอยเยียเนี่ยให้นำมานะผมบอกเลยนะหายันกิยามัตก็ไม่มี ผมบอกงี้แหละเพราะผมหามาแล้วอาจารย์เดี๋ยวขอบอกความในใจนิดนึง ไอ้หลักฐานซอยเฮียเกี่ยวกับทำบุญ3 วัน 7 วันเนี่ยนะ เพราะผมเคยหามาแล้วผมเคยจะเอาชนะพวกโกมูดอเนี่ยพวกคณะใหม่เนี่ยอะไรวะทำไมมันทำไม่ได้วะพอหาไม่หามาไม่มีแล้วมีคำสั่งให้อยู่ในกรอบอิบาดะห์ออกตายแล้วเท่ากับยิ่งหายิ่งผูกคอตัวเราเองแต่ยอมเนี่ยยอมกับอัลลอฮ์นะไม่ได้ยอมกับอาจารย์ฟริดไม่ได้ยอมกับใครพอรู้ว่ามันไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะผมต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ตอบคำถามครับ
คือถ้าหลักฐานซอฮีฮ์มันมีแหละยุ่งเลยอาจารย์อะห์มัด ยุ่งทำไมรู้ไหม ทำไมหลักฐานซอฮีฮ์มันเพิ่งมาโผล่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เออ
ถ้าหลักฐานซอฮีฮ์มีเนี่ยซอฮาบะห์ทำ3 วัน 7 วัน 4 วัน100 วันไปแล้ว
นั่นนะใช่ใช่
อิหม่ามชาฟีอีก็ทำไปแล้ว
ใช่
คนในยุคต้นๆก็ทำไปแล้ว ถ้ามันมีนะ
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่รู้เรื่องกันเลยเนี่ยเขาไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
เขาไม่รู้เลย
ก็นี่แหละเอาหะดีษมาตีความกันอย่างนั้นแหละ
อ้าวอาจารย์